สวัสดีครับ มากันถึงตำแหน่งที่ สี่ นะครับ ก็คือตำแหน่ง power forward นะครับ power forward นะครับ ใครที่เล่น power forward อยู่นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าตำแหน่ง power forward เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง แล้วก็เราเล่นกันยังไงดีบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ชื่อเนี่ยก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า power นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เล่น power forward นะครับ จะต้องเป็นคนที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ ไม่ใช่คนผอมบางร่างน้อยนะครับ power forward เนี่ยเขาต้องเล่นตำแหน่งต้องเล่นใต้แป้นได้ดีนะครับ แล้วก็ fight นะครับเขาเรียกว่าอะไร fight for the rebound นะครับ คือต่อสู้พื้นที่ใต้แป้นเบียดเพื่อจะแย่ง rebound นะครับ แล้วก็เล่น post up ได้ดีนะครับ post up คือทั้ง high post และ low post นะครับ ผู้เล่นที่เป็น power forward เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะมี character ที่ชัดเจนนะครับ ก็คือเป็นคน aggressive นะครับ aggressive คืออะไรนะครับ ก็คือเป็นคนที่มุ่งมั่น จริงจัง ดุดันนะครับ แข็งแรงนะครับ ดุดัน aggressive นะครับ แปลว่าแข็งแรงดุดันนะครับ น้องๆต้องแยกให้ออกนะครับ ระหว่างเล่นบาสแข็งแรงดุดัน กับเล่นบาสเถื่อนถอย นักเลงนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับสองแบบนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ อธิบายเพิ่มเติมคือ ถ้าน้องเป็นคนที่เล่นจริงจังดุดันเนี่ย น้องจะมีสมาธิอยู่กับเกม อยู่กับบาสอยู่กับห่วงนะครับ อยู่กับแป้นบาสอยู่กับห่วงบาสนะครับ น้องจะทำทุกอย่างเพื่อจะคว้ามันมาเหมือน เหมือนคนหิวน้ำอ่ะต้องคว้ามันมาเพราะว่าลูกบอลเนี่ย เวลาเขาแย่งเวลาเขาชูตไปแล้วเนี่ยเรา rebound ใช่ไหมเราบล็อกคนเพื่อจะ rebound เราจะหิวกระหายที่จะคว้าลูกบอลนะครับ นี่คือความแข็งแรงดุดันนะครับ เพราะฉะนั้นแยกให้ออกนะครับ ระหว่างความว่า aggressive นะครับ มันคือการเล่นที่จริงจังดุดันนะครับ เจตนาของเราคือเล่นที่บอลเล่นที่เกม เล่นที่ห่วงนะครับ ไม่ใช่เจตนาที่จะเล่นที่คน นี่คือสิ่งที่ต้องแยกแยะก่อนนะครับสำหรับคนที่เล่น power เนี่ย บางคนจะเข้าใจว่าการเล่นแบบนี้คือการเล่นแบบออกศอกนะครับ สกรีนใส่คนอื่นหรือว่าอะไรพวกนี้คือเขาเรียกว่าอะไร คิดว่ามันเป็นสิ่งสิ่งที่คำว่า aggressive นะครับ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะครับ แล้วยิ่งสมัยนี้มันมีโซเชียลนะครับ มันมีคลิปนะครับ ยิ่งคุณเล่นแบบนี้คุณจะยิ่งอยู่ยากนะครับ เพราะว่าผมก็มีบทเรียนมาแล้วสำหรับเรื่องเรื่องนี้นะครับ ซึ่งก็ เขาเรียกอะไรอะสมัยยุคก่อนเนี่ยยุครุ่นรุ่นพี่ๆเราเนี่ยเขาเล่นกันหนักนะครับ เล่นกันโหด แล้วก็เล่นกันเถื่อน นะครับ คือผมเนี่ยแตกมาหมดแล้วแหละ หัวแตก คิ้วแตก ปากแตก ผมโดนมาหมดแล้วนะครับ แล้วเวลาผมโดนเนี่ย ไม่มีใครมาโอ๋ผมนะครับ คือคือถ้าเราโดนเนี่ย คือเราโง่เองนะครับ โค้ชก็บอกว่าทำไมมึงไม่หลบอ่ะ โค้ชบอกอย่างนี้เลยนะ แบบทำไมมึงไม่หลบอ่ะ ก็คือแบบ เออ โดนก็คือโง่ พอเราโดนทีนึงแล้วเนี่ย มันจำไง มันเรียนรู้ว่า เฮ้ย ต้องแบบนี้ เดี๋ยวแกมาอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องหลบ นี่คือสไตล์สมัยก่อนนะครับ สมัยที่ บาสบ้านเราเนี่ย เล่นกันแบบ bad boy จริง ๆ นะครับ เล่นกันแรงมากนะครับ แล้วก็แบบโหดมากนะครับ ซึ่งสมัยนี้มันก็เป็นความแรงความแข็งแกร่งแบบอีกแบบหนึ่งซึ่งเปลี่ยนไปนะครับ สมัยสมัยนี้จะเป็นออกเป็นมืออาชีพมากกว่านะครับ แม้ว่าเราจะเล่นหนัก เราเล่นหนักในเกมคือเราสกรีนกันหนักนะครับ เราอัดกันหนักจริง แต่ว่ามันเป็นจังหวะปะทะจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่จังหวะที่จะจะเล่นคนเล่นอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ก็เป็น วิธีคิดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่เล่นทุกตำแหน่งเลยนะครับ การเล่น aggressive เนี่ย คำว่าดุดันที่เนี้ยทุกตำแหน่งก็เล่นได้นะครับ aggressive แต่ว่าคือคำว่าดุดันคือเล่นที่เกม เจตนาเล่นที่เกม มุ่งจะทำแต้มหรือมุ่งจะแย่งบอล อ่าที่เรามาแยกย่อยทักษะที่ power forward ควรจะมีนะครับ อันดับที่ หนึ่ง เลยคือเรื่องของการ rebound นะครับ คุณดู power forward ที่ rebound ดีนะครับที่เรียกเรียกได้ว่าเป็นราชา rebound เลยนะครับ ก็คือเดนิส ลอตแมนนะครับ เดนิส ลอตแมนเนี่ยจุดเด่นของเขาคือ rebound เลยนะครับ เขามีความแข็งแรงดุดันนะครับ หิวกระหายแล้วก็มี sense sense เรื่องของการที่บอลจะตกกระทบอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างจะไหวพริบดีนะครับ เรื่อง rebound นะครับทำให้เป็นจุดเด่นของเขานะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับบริบทของทีมนะครับยกตัวอย่างเช่น ทีมเราอ่ะ เราเก่งสุดในตำแหน่ง power และเราเป็นคนนำนึกออกไหมเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ power แบบนี้ทำคือ ทำคะแนนนะครับ อย่างเช่นชาลส์บาร์คลีย์นะครับ คาร์มาโลนเนี่ยคาร์มาโลนนี่ทำแต้มมากกว่าไมเคิลจอร์แดนนะ แต้มรวม แต่ต้องบอกว่าเพราะว่าจอร์แดนเลิกเล่นไป สอง ปีกว่าๆนะครับ ถ้าจอร์แดนไม่เลิกก็น่าจะแซงคาร์มาโลนนะครับ คาร์มาโลนเป็น power forward ที่จอห์นสต็อกตัน point guard ป้อนบอลให้แล้วเล่นได้เลยนะครับทำแต้มเป็นกลุ่มเป็นกระบุงนะครับ นี่คือ พื้นฐานของทีมคือ run play จาก power forward นะครับ แต่อย่างทีมอย่างชิคาโก้นะครับเขา run play ผ่าน shooting guard แล้วก็ small forward นะครับ เพราะฉะนั้นเดนิส ลอตแมนนะครับเป็น power forward ก็จริงนะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำแต้มอะไรนะครับ แค่ทำหน้าที่ก็คือ rebound rebound แล้วก็ rebound นะครับ skill ที่สองนะครับที่ควรจะมีคือเรื่องของการ post up นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ คนที่เล่น power แรงๆหนึ่งเก่งๆ ก็คือมาโลนบัคลีย์นะครับดันแคนนะครับ ถ้าเป็นยุคปัจจุบันเหรอ มันมันก็พูดยากนะครับ เพราะว่าตำแหน่งมันค่อนข้างจะ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ถ้าจะนึกได้ก็น่าจะเป็นอย่างเควินเลิฟนะครับ ที่เป็น power ที่ดังๆ ตัวติด All Star ก็อย่าง เจ้าคิวอะ แอนโทนีเดวิสนะครับ นี่ก็ power forward นะครับ ก็คริสตัฟพอซิงกิตนี่ก็พอได้นะครับ เป็น power แต่ว่ายุคสมัยมันมันเปลี่ยนนะครับทำให้ power ยุคนี้ เน้นยิงวงนอกเป็นหลักนะครับ เน้นยิงนะครับ เพราะฉะนั้นการ post up เนี่ย ยุคเก่าอ่ะจะเห็นชัดเลยนะครับ ก็คืออย่างพวกมาโลนนะครับ แล้วก็ที่ผมพูดบ่อยๆคือชาลส์บาร์คลีย์นะครับ เพราะว่าชาลส์บาร์คลีย์เนี่ยสูงแค่หกฟุตหกเองนะครับ สูงเท่าไมเคิลจอร์แดนนะครับ แต่โคตรห้าวนะครับ หนีไปเล่นตำแหน่ง power forward นะครับ คือใจแม่งถึงโคตรนะครับชาลส์บาร์คลีย์นะครับ ทุกวันนี้ก็ยัง เเป็นนักวิจารณ์เกมนักพากย์นักอะไรซึ่งชอบมีดราม่ากับนักกีฬานะครับ คือแกเป็นคนแรงๆนะครับ แกเป็นคนพูดตรงนะครับ skill ต่อมาก็คือ skill การชูตนะครับ ชูตในระยะ สอง คะแนนเนี่ย jump shot เนี่ย ต้องถือว่าถือว่าดีเลยแหละนะครับ อย่างมาโลนเนี่ยครับก็ก็ jump shot ระยะ สอง คะแนนนี่ ขนมเลยนะครับ ไม่งั้นไม่ได้แต้มอันดับ สาม ใช่ไหม ของตลอดกาลนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยนี่แหละอยู่แถวๆนี้หนึ่ง สอง สามนี่แหละ แล้วก็ อย่างทิมดันแคนนะครับ ยิงระยะ bank ลูก bank ลูก bank shot คืออะไร ลูกชิงแป้นนะครับ ลูกตีแป้นชิงตียืนอยู่ตรงขั้น สอง ขั้น สามเนี่ยแล้วหันมายิง bank shot นะครับ อ่าเขาเรียกลูกชิงแป้น bank shot นะครับ ลูกนี้นี่เป็นทีเด็ดท่าไม้ตายของทิมดันแคนเลยนะครับ แล้วก็ยิงตรงเส้น elbow elbow shot นะครับ ก็จะมีอย่างพวก เดิร์กใช่ไหมเดิร์กโนวิสกี้เนี่ยก็โหตัวนั้น power จริงๆ ไม่ควรเรียกเดิร์กว่า power นะ เพราะเขาสูงตั้งเจ็ดฟุตเนี่ยน่าไปเล่นเซนเตอร์นะครับ แต่ว่าเวลาเขาเล่นในสนามเขาจะมีเซนเตอร์ตัวหนาคนหนึ่งแล้วเขาก็จะมายิงวงนอกนะครับ เนี่ยอย่างยุคสมัยเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับคริสตอฟพอซิงกิตเนี้ยก็มายิงดามาคัสคัมซินเงี้ยครับเพราะฉะนั้นไปฝึกเยอะๆนะครับ jump shot ทำยังไงนะครับ ลองไปหาดูนะครับคลิปเก่าๆผมสอนมาเยอะมากนะครับ หรือถ้ามันยังไม่จุใจหรือว่าผมคลิปผมมันกากเกินไป ก็ไปดูคลิปคนอื่นก็ได้นะครับ ไปหาดูนะครับ ค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ วิธีการ ฝึกลูก jump shot นะครับ skill ต่อมาครับ นี่ก็เป็นอีก type หนึ่งนะครับ เป็นอีกสไตล์หนึ่งของ ตำแหน่ง power นะครับ ก็คือลูก shot block นะครับ ลูกบล็อก ลูก block shot นะครับ หรือจะเรียกง่ายคือเล่นเกมรับนั่นเองนะครับ ดูตัวอย่างก็คือ ไอหัวร้อนนะครับเดรมอนกรีนนะครับ ทีมวอริเออร์นะครับ คนนี้เป็น power เล่น power นะครับ แล้วก็เล่นป้องกันได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ยังยิงนอกได้ด้วยนะครับ ดูเขาป้องกันนะครับ ความดุดันความหัวร้อนของเดมอนกรีนนี่แบบ ทำตัวเองนะครับ เทคนิคเกิลไปหลายรอบนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ ผู้เล่น power ต้องมีนะครับ คือความความบ้านะครับ คุณต้องมีความ กระหายความอะไรเงี้ย คือแบบ ใส่เข้าไปในเกมรับนะครับ การเล่นลูก เอ่อ defensive rebound นะครับ การ rebound ฝ่ายรับนะครับ ฝ่ายป้องกันเนี่ย ต้องทำให้ได้นะครับ หมายความว่าไง คือเขาชูตใช่ไหม ไม่ลง คุณต้องเก็บได้นะครับ เพราะมันสำคัญตรงไหน ถ้าคุณเก็บลูก rebound ฝ่ายรับได้นะครับ คุณจะบีบบังคับหรือจำกัดการชูตของทีมฝ่ายบุก ให้มันเหลือน้อยลงเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ฝรั่งเขาบอกว่าให้ limit นะครับ limit one shot นะครับ คือยอมให้ยิงได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เวลาที่เราเล่นเนี่ย เวลาที่ที่เล่นอยู่เนี่ย เราก็จะชอบพูดว่า เฮ้ย limit one shot นะ คือ ให้เขายิงได้แค่ครั้งเดียว พอลูกรีไม่ลงเนี่ย มันลูกนั้นอ่ะต้องเป็นของเรา ทุกคนต้อง blocking out boxing out นะครับ แล้ว เก็บลูก rebound defensive rebound ให้ได้นะครับ พอเราเก็บลูก defensive rebound ได้เนี่ย โอกาส second chance point ของทีมฝ่ายบุกมันก็หายไปนะครับ มันก็กลายเป็นว่าเราอ่ะได้กลับมาเป็นฝ่ายบุก นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจำไว้นะครับ limit one shot นะครับ ให้เขายิง ให้เขายิงไม่ได้ก็คือเรา steal ได้หรือเราทำให้เขาเสีย turnover ได้นะครับ แต่ถ้าเขาได้ยิงนะครับ เราต้อง limit เขาที่ one shot นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับช่วยกันนะครับ rebound เกมรับนะครับ โดยเฉพาะคนที่เล่น power forward ครับ เราก็ผ่านกันไปถึง สี่ ตำแหน่งแล้วนะครับ ตั้งแต่ point guard shooting guard small forward นะครับ แล้วก็ power forward นะครับ เดี๋ยววันถัดไปนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นคิวของ center นะครับ เรามาดูกันว่า center กับ power เนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรที่ มีความแตกต่างเหลื่อมล้ำกันบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ เรียกร้องนะครับว่าอยากจะให้เราให้ผมเนี่ยเล่าเรื่องตำแหน่งต่างๆให้ฟังนะครับ แล้วเดี๋ยวพอหมดซีรีส์ตำแหน่ง ห้า ตำแหน่งนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปซีรีส์ใหม่กันนะครับ เป็นซีรีส์อะไรเดี๋ยวรอดูนะครับ